ที่ร้านเขาก็จะปลูกทั้งเมล็ดกาแฟและโกโก้นะครับ นี่นะครับจะเป็นโกโก้ ต้นโกโก้ กาแฟนะครับ
มีแมงมุมด้วยครับ
ครับ วันนี้เราอยู่อำเภอพิปูนนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช มากินกาแฟดริปนะครับผม คาเฟ่ไพรวัลย์นะครับ กาแฟดริปนะครับ เป็นเมล็ดกาแฟที่ร้านเขาปลูกเองนะครับ ชากลมกล่อมครับ
ไร่กาแฟไพรวัลย์ ที่นี่ไม่ใช่คาเฟ่ทั่วไป แต่เป็นไร่กาแฟที่ปลูกเอง คั่วเอง และชงเอง ทำให้ได้กาแฟที่สดใหม่และหอมเป็นพิเศษ บรรยากาศของร้านเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ โอบล้อมด้วยป่าไม้และสวนกาแฟเขียวขจี